นิทานชาดกก่อนนอนเรื่อง ดาบสใจบาป ติตติรชาดก พระโพธิสัตว์เสวยพระชาติเป็นนกกระทา ธรรมเมื่อบุคคลใดมีไว้ในใจ ประพฤติปฏิบัติตามหลักธรรมอย่างสม่ำเสมอ ย่อมทำให้ผู้ปฏิบัติธรรมนั้นมีใจสูงส่ง ดุจดังนกกระทา ที่ซึมซับเอามนต์ด้วยการสดับจากสำนักของอาจารย์ทิศาปาโมกข์ กลายเป็นผู้ควรแก่การเคารพของสัตว์ทั้งหลาย ดังนิทานที่มาใน ติตติรชาดก ดังนี้ เมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังมิได้ตรัสรู้เป็นพระโพธิสัตว์ เสวยชาติเป็นนกกระทา ทำรังอาศัยอยู่ในป่าที่แสนจะร่มรื่น ณ ที่ไม่ไกลจากอาสมของอาจารย์ทิศาปาโมกข์ ผู้บอกมนต์แก่มานพจำนวนไม่น้อย ทุกวันจะมีเหล่ามานพหนุ่มน้อย มาเรียนมนต์จากอาจารย์ทิศาปาโมกข์ ท่านจะสาธยายมนต์ให้เหล่ามานพได้ฟัง และก็สาธยายตามจนคล่องปาก นกกระทาเมื่ออาศัยอยู่ในที่ใกล้ ไม่ได้ปล่อยเวลาให้ล่วงเลยไปโดยเปล่าประโยชน์ เจ้านกกระทาจะบินมาจับที่กิ่งไม้ใกล้ๆ แล้วฟังเสียงสาธยายมนต์ของเหล่าอาจารย์และลูกศิษย์สม่ำเสมอ ในที่สุดก็จำมนต์ทั้งหมดได้จนหมดสิ้น ต่อมาอาจารย์ทิศาปาโมกข์เกิดล้มป่วยลง และก็เสียชีวิตไปในที่สุด นกกระทาจึงได้ทำหน้าที่เป็นอาจารย์ สอนไตรเพทที่ได้เรียนรู้และจดจำได้ ให้แก่เหล่ามานพจำนวน500 คน วันหนึ่ง มานพทั้งหลายเข้าไปดูมหรสพในเมือง คงเหลือไว้แต่อาสมและป่าไม้ที่เงียบสงบ ท่ามกลางบรรยากาศที่เงียบสงบร่มเย็นนั้น ก็ปรากฏร่างของดาบสลามกผู้ทุศีลคนหนึ่ง เดินมุ่งหน้ามาสู่อาสม พอมาถึงก็นำอาวุธเครื่องประหัตประหาร ออกล่าสัตว์ ดุจดังพรานผู้เหี้ยมโหด ดาบสลามกได้ฆ่าลูกสัตว์ ลูกโค แม่โคลูกอ่อนที่อาศัยอยู่บริเวณอันสงบของอาสมนั้นตายหมด นกกระทาเห็นดังนั้นจึงร้องขึ้นว่า เฮ้ย เจ้าดาบสชั่ว เจ้าเป็นดาบสผู้ทรงศีล ทำไมเที่ยวฆ่าสัตว์ ประหัตประหารสัตว์ที่มีชีวิตให้ตกล่วงไปอย่างนี้ เจ้าไม่ควรแม้แต่จะนุ่งห่มด้วยหนังเสือเหลือง สวมใส่ชฎาเลย เมื่อดาบสลามกได้ฟังดังนั้นก็โกรธมาก เจ้าช่างปากดีนักนะ เจ้านกบ้า ข้าจะฆ่าเจ้าให้ตายเสียในบัดนี้ โอกาสอันจะพ้นความตายแม้เพียงเล็กน้อยของเจ้าจะไม่มี เราไม่กลัวหรอก แม้ความตายเราก็ไม่กลัว แม้เราเป็นสัตว์ก็ไม่ได้กระทำความชั่ว ใจของเราไม่ได้มืดบอดเหมือนใจของเจ้า ดังนั้นความตายไม่ได้เป็นสิ่งที่น่ากลัวสำหรับเราเลย เจ้าคนทุศีล เมื่อดาบสทุศีลได้ฟังดังนั้น ก็ยิ่งโกรธมาก จึงใช้ธนูยิงนกกระทาผู้บัณฑิตตายในทันที จากนั้นจึงเอานกกระทาไปย่างไฟเป็นอาหาร ฝ่ายราชสีห์และเสือโคร่งชื่อสุภาหุ ผู้เป็นเพื่อนกับนกกระทา ไม่เห็นนกกระทาไปแสดงธรรมให้ฟังหลายวัน เพราะปกติแล้ว นกกระทาโพธิสัตว์จะบินออกไปแสดงธรรมให้แก่เพื่อนสัตว์ในที่ต่างๆฟังเสมอ แต่เมื่อวันเวลาผ่านไป เสือโคร่งและราชสีห์ก็ยังไม่เห็นเพื่อนมาแสดงธรรมให้ฟัง จึงเดินทางไปเยี่ยมที่อาสม แต่ไม่พบ เห็นเพียงปีกและขนของนกกระทา ที่ทิ้งเกลื่อนอยู่ใกล้ๆกับอาสมเท่านั้น จึงรู้สึกตกใจ จึงร้องถามดาบสว่า ท่านดาบส ท่านเห็นนกกระทาเพื่อนข้าพเจ้าหรือไม่ ไม่เห็น เราไม่เห็นนกกระทาเพื่อนของเจ้า แต่เราเห็นนกกระทาปากร้าย ไม่เจียมตนตัวหนึ่ง ซึ่งเราก็ได้ฆ่ามันกินเป็นอาหารเรียบร้อยแล้ว ดาบสชั่วกล่าวอย่างไม่กลัวเกรง นี่นี่ เจ้าดาบสชั่ว เจ้าฆ่าเพื่อนของพวกข้าหรือ เพื่อนผู้เป็นบัณฑิตของข้า ทำอะไรให้เจ้า เจ้าช่างเป็นคนโง่บาปหนา นั่นเป็นจอมบัณฑิตของพวกเรา เขาพูดแต่คำที่เป็นภาษิต ไม่ใช่คนทุศีลอย่างเจ้า เจ้าทำให้พวกข้า อดที่จะได้ฟังธรรมของสัตบุรุษ เจ้าจะต้องตายอยู่ป่านี้ เจ้าดาบสชั่ว เมื่อเสือโคร่งพูดจบ ก็กระโจนเข้าใส่ดาบสทุศีลนั้น กัดฉีกเนื้อของดาบสนั้นออกเป็นชิ้นๆ จนดาบสสิ้นใจณที่ตรงนั้น นิทานเรื่องนี้ให้คติและข้อคิดว่า การคบมิตรสหายควรจะคบท่านผู้รู้ผู้เป็นบัณฑิต เพราะจะนำความเจริญมาสู่ตัวเรา การคบเพื่อนไม่ควรจะเลือกชั้นวรรณะ ขอเพียงเป็นคนดีมีศีลธรรม เป็นเพื่อนแท้ที่ไม่ทิ้งกันเมื่อยามยาก แต่ถ้าเพื่อนเป็นผู้ทุศีล เป็นคนเขลาขาดปัญญา มีจิตใจโหดร้าย ก็ควรที่จะหลีกเว้นเสียให้ห่างไกล เพราะการคบเพื่อนเช่นนี้ มีแต่จะนำพาเรา ไปสู่ทางแห่งความเสื่อมความชิบหาย